นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว ร้านติดลมหมูกระทะ สาขาที่ สิบ มาพร้อมกับโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งให้ชาวเลยเราได้ลิ้มลองกันแบบจุกๆกันไปเลย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา มีเมนูมากมายให้ท่านได้เลือกทาน ร้านตั้งอยู่ บ้านกำเนิดเพชรติดกับร้านตำแซบมอเลย ติดต่อสอบถามโทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท
ศูนย์แปดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสี่เก้า
คอม
อย่าลืม เปิดแล้ว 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 ร้านติดลมหมูกระทะ สาขาที่ สิบ เปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา มาพร้อมกับโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลย แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
อยากกินหมูกระทะกับเธอ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม